เฮ้ยการ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วค่ะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกันอยู่ใช่ไหมเริ่มกันเลยนะกับการ์ตูนขาประจำโดยขวดนำเสนอเรื่องนายอภิสิทธิ์อีกแล้ว
นี่ไงครับ หากทุกคนเชื่อข้อเสนอของผม ประเทศจะกลับมาเป็นปกติภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
เฮ้ยแต่หากอภิสิทธิ์และสุเทพอยู่เฉยๆโดยไม่ต้องทำอะไรตั้งแต่วันนี้ประเทศจะกลับมาเป็นปกติภายในวันพรุ่งนี้ โดนละสิคะเห็นด้วยค่ะเห็นด้วยมือไม่พายก็อย่าเอาเท้าราน้ำเข้าใจปะ ปิดท้ายที่กระตุกหนวดถอนขนโดยกระป๋องค่ะ โอ้บกบกครับที่แผ่นดินไหวทางเหนือนะครับเพราะว่ามีคนไม่ดีอยู่ที่นั่นนะครับ
หู อะไรกัน งั้นไอ้ที่เคยมีสึนามิทางภาคใต้ แล้วคนที่นั่นก็ตายเป็นหมื่น นั่นเป็นเพราะอะไรล่ะ
โอ้ไม่เห็นจะยากเลยครับบกก็เป็นเพราะว่าทางนั้นชื่อภาคทักษิณยังไงล่ะครับอืมเนาะตีความกันไปได้นี่คือจะเอาผิดทุกทางเลยใช่ไหมคะงงกับความคิดจริงๆ เฮ้ยนอกจากต้องระวัง after shock จากแผ่นดินไหวทางภาคเหนือแล้วพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยก็เตรียมกระหึ่มพลัง after shock ไม่รับความอยุติธรรมกันอีกต่อไปค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของการ์ตูนล้อการเมืองแล้วพบกันใหม่หญิงเล็กไปก่อนสวัสดีค่ะ